ครับก็ นิดเดียวครับหน่อยเดียวก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับครูผู้ฝึกสอนทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงศักยภาพของเมืองเชียงใหม่ผ่านรูปแบบดนตรีพื้นเมืองเรานะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนขยันหมั่นเพียรฝึกซ้อมต่อไปให้เป็นต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ดีของจังหวัดเราในอนาคตนะครับ อย่า เก็บเอาความผิดหวังไปเป็นสิ่งบั่นทอนกำลังใจนะครับหรือว่าอย่าเอาความชัยชนะมาเป็นการฉุดรั้งการพัฒนาตัวเองนะครับขอให้ ดำเนินแล้วก็สืบทอดดนตรีพื้นเมืองต่อไปในอนาคตครับ
ขอบคุณเจ้าขอเรียนเชิญท่านอาจารย์
ครับโดยรวมๆก็ อาจารย์ทั้งสองท่านเพิ่นก็ได้ พูดไปหมดแล้วนะครับ ก็ขอเติมนิดหน่อยนะครับ คือว่าการที่เราจะ เสริมเพิ่มเติมนะครูบาอาจารย์ย่อมจะรู้ว่าละอ่อนเรามีศักยภาพ นักน้อยขนาดไหน นะครับ ถ้าเราว่าเขาสามารถที่จะไปได้นะครับเต็มที่เลยนะครับ พยายามค้นหาเพชรเม็ดงามๆใน โรงเรียนของเราเนี่ย ผมเชื่อว่ามีนักนะครับละอ่อนที่จะ พัฒนาตัวเองให้เก่งได้นะครับก็คือฝากตรงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ